สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรดทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ รายการนะครับ Smart Trade นะครับ Library ปลดล็อก เรื่องการเทรด นะครับ อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับ Don't Trade for this zone นะครับ ก็คือนะครับ เราอย่าไปเทรด นะครับโซนต่อไปนี้ นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราเอา นะครับ liquidity นะครับเข้ามาจับ เข้ามา mark up นะครับในชาร์ตราคา มันจะทำให้เรารู้เลยนะครับว่า จุดไหนบ้างที่เราไม่สมควร ต้องวางออเดอร์ นะครับจุดไหนบ้างที่รายใหญ่ อย่าง Market Maker นะครับ Central Bank พวก Hedge Fund อะไรต่างๆเนี่ย นะครับที่เขาจะ กิน เอส แอล ของ นะครับ Retail Trader อย่างพวกเรา นะครับฉะนั้น Smart Smart นะครับชื่อก็ตรงกับรายการนะครับ Smart Trade ก็คือเราจะเทรดแบบ ชาญฉลาด เราจะเทรดแบบ รายใหญ่ นะครับ Market Maker Central Bank นะครับพวก Hedge Fund ต่างๆเขาวางออเดอร์ไว้ตรงไหน เราก็จะวางออเดอร์ ไว้ตรงนั้น นะครับโอเคนะครับ มันก็เลย นะครับสอดคล้องนะครับกับรายการนะครับยิ่งเราอัด อี พี กันมาเยอะๆเนี่ยนะครับนะครับมันก็เนื้อหามันก็จะเข้มข้นกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็ นะครับชื่อของรายการนะครับก็ ถือว่ามีความประทับใจจริงๆนะครับก็ตรงกับคอนเซปต์นะครับเพราะว่าเราได้นำเนื้อหาเกี่ยวกับ SMC นะครับแล้วก็เนื้อหาเกี่ยวกับ RTM นะครับ Lead the Market นะครับเข้ามานะครับพูดคุยเกี่ยวกับกลยุทธ์ต่างๆนะครับในการเข้า ออเดอร์เด็ก นะครับวันนี้นะครับก็เป็น trick เพื่อนๆสามารถนำ อี พี นี้นะครับเข้าไปใช้กลยุทธ์ในการวาง ออเดอร์ง่ายๆได้เลย นะครับง่ายๆได้เลยเพราะว่าผมนะครับได้อธิบายนะครับเรื่องยากๆให้กับเพื่อน กับเพื่อนๆนักเทรดทุกท่านนะครับในรายการนี้นะครับเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับฉะนั้นนะครับก็ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับฝาก พี่ๆทุกท่านนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกด save ออกไปด้วย นะครับอ่ะโอเคแล้วเราก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับที่ผมย้ำเสมอนะครับเวลาเราดูชาร์ตราคานะครับว่าทำให้เรามองเป็นชุดสวิงก่อนนะครับให้เรามองชุดสวิงนะ แต่จริงๆนะครับถ้าเป็น major โครงสร้างเลยเนี่ยนะครับผมมองเป็นรูปนี้เนาะ เนี่ยถ้าเป็น major โครงสร้างมันต้องเป็นรูปนี้ครับ นะครับโอเคไหมครับแต่ถ้าเป็นเมถ้าเป็น minor มันต้องเป็นรูปนี้ครับ นะครับ ทีนี้พอหลังจากที่เราได้นะครับ major ของโครงสร้างแล้วเนี่ยนะครับนะครับ นะครับ เราก็เอานะครับ liquidity เนี่ยครับเข้ามาจับ นะเข้ามาจับ นะครับ อันดับแรกครับให้เราเลือกหน้าเทรดให้ได้ก่อนว่าตอนนี้แหละนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมันอาจจะเป็นเทรนขาขึ้นมาก่อนเนาะ ไอ้ตัวนี้ก็อาจจะ BOS อะไรเนี่ยนะครับ BOS นะครับ แล้วก็ BOS เห็นไหม BOS ขึ้นไปเรื่อย นะครับ BOS แล้วก็ขึ้นไปทำอะไรครับเรียกว่า stop hunt เนาะ หรือ sweep แอล คิว นะครับ แล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับ แสดงว่า สิ่งที่เราต้องเล่นก็คือฝั่ง buy นะครับ การ bias ของ market structure คือตอนนี้นะครับ demand คุมนะครับ ฉะนั้นเราต้องโฟกัสหน้า buy นะครับ โดยมองหาโซน demand นะครับ การวางออเดอร์ และโซนไหนล่ะครับที่ เราห้ามวางออเดอร์ โซนไหนล่ะที่เรา ห้ามเทรด นะครับ ให้เราเอา liquidity เข้ามาจับ นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาสร้าง equity รูปแบบไหนครับเพื่อนๆ ตระกูลไหนครับ liquidity ตระกูลไหนเอ่ย นะครับเพื่อนๆทราบกดมาที่ท้ายล่างคอมเมนต์ก็ได้นะ ว่าโอเคแหละ ตระกูลนะครับ liquidity เนี่ยเรามีอยู่สามตระกูลเนาะ นะครับ ตัวนี้เนี่ยครับมันก็คือเขาสร้างเป็น sideway นะครับ sideway sideway หมายความว่าเวลาเขาลงมาข้างล่างเนี่ยนะครับคนก็จะ buy ถูกไหม retail trader ก็วางออเดอร์ buy ไว้ข้างล่างไงสุดท้ายมาเก็บมาเครื่องก็ก็จิ้มทิ้งไส้มากวาดล่าง แล้วก็กิน เอส แอล เสร็จก็ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ทิ้งไส้ไปข้างบนกวาดไปข้างบนเพื่อกิน เอส แอล คนเล่นฝั่ง sell ถูกไหมครับ พอกวาด เอส แอล คนเล่นฝั่ง sell เสร็จก็ทิ้งตัวลงมาข้างล่าง นี่เขาเรียกว่า liquidity ประเภทอะไรครับ ตระกูล range liquidity นะครับตระกูลที่มันทำเป็น range ก็คือ sideway นั่นเอง นะครับ Market Maker Central Bank นะครับหรือ Hedge Fund เนี่ยเขากิน เอส แอล ทั้งคนเล่นฝั่งขา buy และคนเล่นฝั่ง sell ในกรอบ sideway โอเคไหมครับ นี่คือตระกูล นะครับ นะครับโอเค ทีนี้พอหลังจากที่เขากินเสร็จนะครับการ extension มันออกไปนะครับโมเมนตัมมันขึ้นไปข้างบนถูกต้องไหม เขาเลือกที่จะขึ้นไปข้างบนต่อ นะครับ แต่เราก็ยังไม่วางออเดอร์ นะครับเราเราเราตัวอย่างนี้เรายังไม่วางออเดอร์นะครับ นะครับ ฉะนั้นนะครับเรารู้นะครับว่าจุดเนี้ยนะครับ ถึงจุดเนี้ยมันเป็น major ของโครงสร้าง ฉะนั้น นะครับเรารู้ว่าเราจะเล่นหน้า buy นะครับเราจะ bias หน้า buy ฉะนั้นให้เรามองหา demand ถูกไหมครับ demand ที่มันส่งกราฟขึ้นมา ทำ BOS ก็คือ demand ตรงนี้เป็น demand ที่น่าสนใจโอเคไหมครับ เพราะเขาส่งกราฟขึ้นไปทำ BOS ตรงนี้นะครับมันก็มีคำสั่ง order buy ของรายใหญ่หลงเหลืออยู่ แต่ในชีตมันไม่ใช่หมายความว่าแบบนั้น ในชีตมันบอกว่านะครับเวลานะครับ Market Maker เนี่ยเขาทำ liquidity นะครับสภาพคล่องในตลาดแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้คนส่วนใหญ่นะจะวาง order buy ไว้ตรงนี้ถูกต้องไหมเพราะ logic ของรายย่อยนะครับเขาบอกว่าแนวรับแนวต้านตรงไหนที่มัน test บ่อยๆ test เกินสามครั้งขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ logic ของ retail trader เนี่ยเขาบอกว่านั่นแหละมันคือแนวรับแนวต้านที่แข็งแรง ฉะนั้นถ้าราคามันลงมา retest อีก ก็ไอ้วางออเดอร์สิครับนะครับแต่ Market Maker เนี่ย Central Bank Hedge Fund เนี่ยเขาไม่ได้คิดแบบ Retail Trader เห็นไหมครับเขารู้เลยว่า Retail Trader เนี่ยเขาจะวางออเดอร์ buy ไว้ตรงนี้ถูกต้องไหมนะครับ Retail Trader เขาจะวาง order buy ตรงนี้ไง เพราะเขาสร้างสภาพคล่องประเภท range liquidity ไว้รอแล้วนะครับ สิ่งที่รายใหญ่นะครับ จะทำก็คืออะไรครับ ก็ทิ้งลงมาข้างล่างครับ ทิ้งลงมาข้างล่างครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อ เพื่อกิน เอส แอล ครับ เพื่อกิน เอส แอล ตรงนี้ หรือบางท่านที่เป็น Retail Trader อาจจะใส่ Order Buy ไว้ตรงนี้ เพราะมองว่า อ๋อ มันเป็นแนว แนวรับที่สำคัญ เพราะมัน take มาแล้ว สาม ครั้งไม่ผ่าน ครั้งที่ สี่ มันก็คงจะไม่ผ่านเห็นไหมครับ logic ของ Retail Trader กับ logic ของรายใหญ่หรือ Market Maker หรือ เอส พาแรงต่าง ต่างกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งชีวิตจริงเวลาเราเทรดเวลาเรามองกราฟจริงโดยเฉพาะทองคำมันก็เป็นแบบนี้นะครับทฤษฎีเวลาเราเรียนกันมา มันยก high ยก low แรงต่าง มันเกิดการสวิงกันแบบรูปแบบที่มันสวยงาม แต่ชีวิตจริงนะครับ เพื่อนๆเห็นกราฟไหมเวลามันวิ่งในชาร์ตราคา กราฟเวลาการวิ่งเนี่ยมันไม่ได้สวยงามอย่างในกราฟนะครับนะครับ มันคล้ายๆกับสิ่งเนี้ยมันก็คือแบบนี้เลยเนี่ย pattern ของกราฟในการวิ่งเนี่ยนะครับ เพราะ Market Maker Central Bank เนี่ยเขาวิ่งกิน เอส แอล ของ Retail Trader ไปเรื่อยๆ เพื่ออะไรครับ เพื่อได้ตลาด Liquidity ในตลาดก็คือ เอส แอล ของ Retail Trader ฉะนั้น Market Maker Central Bank Hedge Fund เนี่ยเขาก็ต้องไล่กิน เอส แอล ของ Retail Trader เพื่อได้ตลาดขึ้นได้ตลาดลงนะครับนี่คือหัวใจนะครับในสายของ อาร์ ที เอ็ม Read the Market แล้วก็ เอส เอ็ม ซี Smart Money Concept นะครับฉะนั้นนะครับถ้าเรามาศึกษาสายนี้มันจะทำให้เราคิด มันจะทำให้เราเทรดในภายใต้ logic นะครับแบบรายใหญ่ ก็คือเทรดแบบ smart smart นั่นเองนะครับเทรดแบบชาญฉลาด นะครับ ทีนี้ แล้วถามว่า ในตัวอย่างเนี่ยนะครับแล้วจะวางออเดอร์ตรงไหนล่ะ ทำไมเราไม่วางออเดอร์ตรงนี้ก็เรารู้ใช่ไหมครับว่า Market Maker เนี่ยมันต้องลงมาเคลียร์คนเล่นฝั่ง buy แน่เพราะคำสั่ง buy อยู่ตรงนี้ เอส แอล อยู่ตรงนี้ เขาบอกว่า ให้เรา buy ต่ำกว่า liquidity หรือต่ำกว่าสภาพคล่องในตลาดนั่นเอง ก็คือโซนนี้ โซนที่ผมวางดอกจันไว้ตรงนี้ โซนนี้แหละเป็นโซนที่เราต้อง วางออเดอร์ นะครับเทรด is ตรงนี้ นะครับ โอเคไหมครับนี่คือ เราต้องเทรดที่โซนนี้ นะเพื่อนๆนะ เห็นไหมนะครับ เซตงับง่ายๆนะครับเราเข้าใจด้วยภาษา ชาวบ้าน นะครับเพราะรายการ Smart Trade Library เราอธิบายจากเรื่องยากๆนะครับให้เป็นภาษาไทย ง่ายครับ นะครับสาย อาร์ ที เอ็ม SMC ถ้าเพื่อนๆมาเรียนกับผมนะครับมันง่ายมาก ถ้าเรานะครับไปซื้อหนังสือจากตำรามาอ่าน นะครับยิ่งเราไปซื้อจากตำราของต่างประเทศมาอ่าน เราจะมีความรู้สึกว่าเออทำไมสาย อาร์ ที เอ็ม SMC เนี่ย มันมีแต่ศัพท์ฝรั่ง เพราะว่าคนที่เขียนส่วนมากมาจาก ต่างชาติ ฉะนั้นเวลาเราซื้อหนังสือมาอ่านส่วนมากเราก็จะมึน เราก็จะงง นะครับมันเป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าผมเคยเป็นมาแล้ว ครับผมเคยเป็นมาแล้ว นะครับกว่าผมจะเข้าใจได้ผมอ่านมาประมาณ สิบยี่สิบ เล่ม นะครับแล้วก็เอาความรู้ทุกอย่าง นะครับเอามายำอยู่ในรายการนี้หมดเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นนะครับ ก็ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะที่ผมเอามานะครับเอาเรื่องยากๆอธิบายให้เป็นเรื่องง่ายๆให้เพื่อนๆเกิดความเข้าใจ นะครับ setup วันนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถ เอาไปประยุกต์ใช้กับ setup ของตัวเอง ได้เลย นะครับ เนื้อหาใจความนะครับ อี พี วันนี้ Don't Trade from this zone ก็คือ ถ้านะครับ Market Maker Central Bank เนี่ยเขาสร้าง liquidity ไว้ตรงไหน ให้เรามองนะครับเหนือขึ้นไปหรือล่างขึ้นไปจาก liquidity ตรงนั้นแล้ววางออเดอร์โอเคไหมครับ และตำแหน่งที่วางออเดอร์มันต้องเป็น major นะครับต้องเป็น major โครงสร้าง เพราะ minor โครงสร้างส่วนมากมันจะเป็น liquidity นะครับเพื่อนๆลองเข้าไปย้อนดูนะครับ อี พี ย้อนหลัง นะครับเกี่ยวกับเนื้อหา liquidity นะครับผมอธิบายไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับว่า liquidity ในตลาดมีกี่ตระกูล นะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับติดตามช่อง Hybrid Trading นะครับรายการ Smart Trade Library เนี่ยแล้วก็นะผมแนะนำนะไปไล่ดูตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง ไล่มาเลยนะเพราะวันนี้ก็ อี พี ที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับทั้งหมดมี ยี่สิบสาม อี พี แล้วนะครับโอเคแหละนะครับ ทีนี้หลังจากที่นะครับราคามันลงมาตัวนี้นะครับ ให้เราคำนวณ risk per trade นะครับนะครับว่าถ้าไม้นี้เราโดน เอส แอล เนี่ยเราจะนะยอมสูญเสียแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของทุน ให้เราดีไซน์ risk per trade แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของทุน หลังจากนั้นเราวางออเดอร์วาง เอส แอล วาง ที พี ที พี สมควรต้องอยู่ตรงนี้นะนะครับสมควรครับนะครับ เอส แอล กับ ที พี เนี่ยนะครับ อาร์ อาร์ ต้องมากกว่าหนึ่งนะครับนะครับ อาร์ อาร์ ต้องมากกว่าหนึ่งนะครับครับต้องมากกว่าหนึ่งนะครับขึ้นไปนะครับห้ามน้อยกว่านะครับเพื่อนะครับพอร์ตของเราให้มันเติบโต แต่เราจะใช้หลักการ Money Management ด้วยการ ดีไซน์ risk per trade ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของทุน มันไม่มี setup อะไรที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาเราวางออเดอร์ให้เราคิดเสมอว่าถ้ามันโดน เอส แอล ล่ะ เรายอมสูญเสียแค่ สามเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับ แล้วถ้าถูกทางล่ะ อ๋อกลยุทธ์ Hybrid Trading ก็คือเก็บระยะกำไรที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย จุดบางส่วน แล้วก็หลังจากนั้นเราเลื่อน เอส แอล มาบังหน้าทุนเพื่อสร้าง risk free นะครับหลังจากนั้นเราก็รอลุ้นที่ ที พี สอง ที่ หนึ่งพัน จุดนะครับหรือแล้วแต่ที่กลยุทธ์ที่เพื่อนๆนักเทรดทุกท่านนะครับ ไป backtest แล้วก็ forward test แล้วนะครับ แล้วก็มีความมั่นใจเพื่อเก็บสถิติมารองรับไอ้อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่สไตล์ของเรานะครับแต่ Hybrid Trading เราเล่นแค่นี้นะครับอ่ะโอเค เนื้อหาในวันนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามมันเข้ามาสำหรับ Hybrid Trading ตัวนี้นะว่าผมก็ขอกราบพระคุณนะครับ เพื่อนๆทุกท่านมากนะครับ ที่ให้ความสนใจกับ Hybrid Trading ตอนนี้มีเพื่อนๆนะครับ เข้ามา follow กันนะครับ ติดตามกันเยอะมากนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ผมก็มีความตั้งใจสร้างรายการ Smart Trade Library ปลดล็อกเรื่องการเทรดให้เป็นคลังแห่งการเรียนรู้สำหรับเพื่อนๆนักเทรดที่กำลังมองหาความรู้สำหรับเพื่อนๆนักเทรดที่กำลังมองหากลยุทธ์การเทรดนะครับมองหา setup pattern ในการเข้าออเดอร์เข้ามาเลยครับ รายการนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับในส่วนของเนื้อหาเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโค้ชบุรินทร์นะครับ ก็ขออนุญาตเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ปิดรายการนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันครับใน อี พี ถัดไปนะครับ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่านะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะเพื่อนๆ